ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดคลิปวิดีโอของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ออกรายการของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ มียอดวิวและได้รับความนิยมสูงสุดอันดับหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรียกได้ว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้ตั้งหัวข้อขึ้นมานะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเปลี่ยนแปลงวงการลูกทุ่ง วงการหมอลำครั้งใหญ่นะครับ วันนี้เรียกได้ว่าพิสูจน์มาแล้วหลายๆช่อง หลายๆรายการที่น้องไปออกนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำนิยามเอาไว้ว่าน้องนะครับเป็นเจ้าแม่เรตติ้งใช่ไหมครับ บางคนก็บอกว่าเป็นเจ้าแม่หนึ่งในมาแรงใช่ไหมครับทุกคน เรียกได้ว่าน้องคือสาวน้อยมหัศจรรย์ตัวจริงครับ ที่มาเปลี่ยนแปลงวงการบันเทิง มาเปลี่ยนแปลงวงการลูกทุ่งนะครับทุกคนต้องบอกว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กคนลูกทุ่ง ลูกทุ่งออนไลน์ต่างๆครับทุกคน เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งอย่างเดียว เป็นวงการลูกทุ่งนะยุคของอาศิลปินต่างๆที่ร้องเพลงลูกทุ่ง เขาจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่กับวงการหมอลำครับทุกคนในเมื่อก่อนหรือถึงว่าในอดีตนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งมาทำให้วงการลูกทุ่งนะครับ วงการ อ่า เอฟ เอ็ม ต่างๆครับทุกคนกลับมาสนใจวงการหมอลำ หันมาสนใจดีกว่า ไม่ใช่กลับมาสนใจวงการหมอลำเนาะ หันมาสนใจดีกว่า ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับ กลุ่มเล็กๆเลยก็ว่าได้ที่ชอบหมอลำ ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเฉพาะโซนอีสานนะครับ แต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยครับทุกคนน้องทำให้ภาคใต้ โอ้โห ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นแม่หญิงพารวยนะครับ ที่อยู่ภาคใต้เนาะ ก็หันมาสนใจหมอลำ แล้วก็ภาคเหนือนะครับ ภาคกลางที่หันมาสนใจหมอลำมากยิ่งขึ้นเนาะ บางคนมาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสบอกว่า โอ้โห ไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลย เพิ่งเคยมาดูตอนที่อุ๋งอิ๋งมาอยู่ในวงการนี่แหละ แล้วก็ติดตามคนตอนเนี้ยรู้จักทุกคนในวงไปแล้ว แล้วก็ชอบทุกคนในวงไปแล้วนะครับ แล้วก็หาทางออกไม่เจอแล้ว ตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่ในวงการนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้คลิปวิดีโอที่น้องไปออกลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ เป็นการสัมภาษณ์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ต่างๆของอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนาะ เรียกได้ว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยหลายปีแล้วนะที่ไม่เคยมีเรตติ้งในช่อง YouTube นะครับ คือมีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้แรงเท่านี้นะครับทุกคน ทำให้ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับทุกคนเปลี่ยนหน้าปกอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นขอบคุณ สามแสน วิวเลยนะครับทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดูเข้าไปดูได้กับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้รับเรตติ้งสูงมากๆกันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ว่าน้องเนี่ยจะไปปรากฏตัวที่ไหนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางทีวีทาง เอฟ เอ็ม นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง YouTube เนี่ยขอแค่มีหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บนนั้นนะครับ แฟนคลับก็คือพร้อมที่จะคลิกเข้าไปดูแล้วนะครับ สำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็วันนี้ ไปไลฟ์สดกับแม่เฟิร์น วันนี้เขามีแจก iPhone กันด้วยครับทุกคน เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยคนเข้าไป ซี เอฟ กันรัวมากๆ ณ ตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าน้องยังไลฟ์ไม่จบนะครับ ยังไลฟ์สดไม่จบนะครับ ตอนนี้คนเนี่ย ซี เอฟ กันแบบรัวมาก กหนึ่ง กสอง กันแบบรัวรัวรัวเลยนะครับทุกคน จนทำให้เนาะแม่เฟิร์นอึ้งไปเหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าน้องจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหน ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไปไลฟ์สดที่ไหนนะครับ คนก็แห่แหนนะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องกันเยอะมากๆนะครับ อุ้มอิ้มก็อึ้งในกระแสนี้เหมือนกันที่อุ๋งอิ๋ง fever จริงๆ ปีนี้ถือว่า fever มากๆนะครับเนาะ ไม่มีใครไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงณตอนนี้นะครับเนาะ เมื่อเช้านี้ที่ไปขึ้นเครื่องอยู่ที่สนามบินนะครับ อุบลก็แตกนะครับ ไปลงเครื่องนะครับ สนามบินก็แตกนะครับ คนก็แห่แหนเข้ามาขอถ่ายรูปกับน้องกันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เนี่ยอุ๋งอิ๋งมาสร้างปรากฏการณ์ยังไง อุ้มอิ้มเคยทำคลิปคลิปหนึ่งแล้วก็ได้รับความสนใจเยอะมากกับการทำคลิปที่น้องมาเปลี่ยนแปลงวงการค่ายเพลง ซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งมาเป็นศิลปินภายในไม่กี่เดือนน่ะ น้องฟาดหนึ่งในมาแรงแบบทุกๆเพลงเลยนะครับ ไม่มีเพลงไหนที่พลาด แล้วก็ตอนนี้ค่ายใหญ่ๆนะครับ ก็เหมือนกับว่าหันมาปรับปรุงนะครับ ค่ายเพลงของตัวเอง แล้วก็หันมามองว่า เอ๊ะ ตอนนี้คนไทยชอบอะไร คนไทยชอบเหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรอ ตอนนี้ก็คือทางค่ายก็พยายามเนาะ อย่างดึงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ไปร่วมงานด้วย ดึง ดึงอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหมอลำเนี่ยไปร่วมโปรเจกต์ด้วย เพราะว่าตอนนี้กระแสหมอลำเนี่ยมาแรงมากจริงๆครับทุกคน ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นครูสลาคุณวุฒิ แล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ ซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยส่วนมากก็คือถนัดเกี่ยวกับโปรเจกต์เกี่ยวกับอินดี้นะครับ เกี่ยวกับเพลงอินดี้ แต่ณตอนนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยก็หันมาสนใจกับวงการหมอลำนะครับ แล้วก็ดึงหมอลำเข้าไปเป็นศิลปินในค่ายค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ อุ๋งอิ๋งคือมาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างมากๆ ทำให้ยูทูบเบอร์นะครับมีรายได้จากคนที่แบบว่าไม่เคยมีรายได้จากทาง YouTube นะครับ ตอนนี้คนก็หันมาทำ YouTube แล้วก็หันมาพูดถึงน้องกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนาะเราเห็นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ เขาเรียกว่าอะไรได้รับได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ คนลูกทุ่งเองก็เหมือนกัน อย่างที่คนลูกทุ่งเนี่ยอุ้มอิ่มก็ได้มีการไปจัดรายการอยู่นะครับ ก็ได้การตอบรับดีจากแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าเรตติ้งสูงมากๆ เวลาที่อุ้มอิ่มไปจัดรายการนะครับ เกี่ยวกับหมอลำ แล้วก็เวลาพูดถึงน้องนะครับ ก็คนก็คือเข้าไปแบบว่าไปชมแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจอุ้มอิ่มเยอะมากๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากมายจริงๆสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าไม่ว่าใครจะพูดถึงน้องหรือว่าอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับเนาะวันนี้ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยครับ อุ๋งอิ๋งไปไลฟ์สดกับแม่เฟิร์นนะครับ ลูกสาวน่ารักมากวันนี้เข้าไปชมอยู่แวบหนึ่งเมื่อกี้แล้วก็ต้องขับรถมาทำงานต่อนะครับ เป็นงานรีวิวนะครับ วันนี้อุ้มอิมก็ นะครับอ่าเป็นกำลังใจให้น้องด้วยก็แล้วกัน ต้องบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาขีดเส้นมาเพื่อจะเป็นศิลปินจริงๆ เพื่อที่จะมาทำงานในวงการบันเทิงจริงๆนะครับ อันนี้คือต้อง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 ให้น้องจริงๆ เพราะว่าน้องมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเพื่อที่จะเป็นศิลปิน เกิดมาเพื่อที่จะมาเป็นดาวประดับของวงการบันเทิงจริงๆนะครับ แล้วอิมข่าวกระแสดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ได้ทำเกี่ยวกับน้อง ได้พูดเกี่ยวกับน้อง ได้ไปสัมภาษณ์น้องในช่วงแรกๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่เราภูมิใจเหมือนกันที่เราได้มาอยู่จุดนี้เหมือนกันครับ ทุกคนก็ขอบคุณด้วยตอนนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน Subscribe แล้วสำหรับช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ ส่วนมากเลยก็จะเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาติดตามเราแล้วก็อยากให้เราพูดถึงน้อง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับน้องน่ารักมากนะครับ คือต้องบอกว่าอุ้มอิ่มเนาะมีโอกาสได้ไปอ่านข่าวในคลื่นดังนะครับ แล้วเราก็ไม่พลาดเลยที่จะพูดถึงเรื่องน้อง แล้วก็เปิดเพลงน้องก็คือหนึ่งเลยเป็นน้องก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราด้วย เป็นเป็นสิ่งบันดาลใจให้กับคนสู้ชีวิตเหมือนอุ้มอิ่มนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณที่น้องเข้ามาเติมเต็มเนาะในชีวิตของอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วย ก็คือรักเหมือนลูก <laughs> รักเหมือนลูก แล้วก็ฝากทุกคนด้วยในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้ อุ้มอิ่มกะจะไปมอบมาลัยนะครับ ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจเนาะกับพ่อลูกคู่บุญนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็สามารถเข้าไปในกลุ่มได้กับกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนะโอเคนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วก็ขับรถไปไหนมาไหนก็ขอให้ขับรถด้วยความปลอดภัยนะครับ